พี่น้องป้องไป <laughs> พี่น้องป้องไปอันนี้คือป่าอันนี้คือป่ายูคา ป่ายูคาค่ะพี่น้อง เออพากันมาเลยเด้มาลุยเลยเด้ มาลุยป่าแล้วนะจะไปหาดูเห็ดว่าสันว่า อย่างงี้เพิ่นว่ามันออกว่าสัน อย่างงี้เพิ่นว่ามันออกก็สิพากันไปเบิ่งสันตัวบาดนี้
จังไหน เฮ็ดอิหยัง
โอ้ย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  อยู่ป่าบ้านเพิ่น
ไหนบ่เบิ่ง
อยู่ป่าบ้านเพิ่นยอม ยอม
อิหยัง
ยอมเดี๋ยวเบิ้ง
เฮ็ดอ่ะโอ้ยอยู่นี่ติ
เดี๋ยวเบิ้งเดี๋ยวเบิ้งเดี๋ยวเบิ้งเดี๋ยวปากเดี๋ยวปาก มานี่มานี่สิพาห้อง สิพาห้องปลาเพิ่ง สิพาห้องปลาเพิ่งมันเคยเห็นบ่
ใต้สะพานใดบ่นี่
เอานี่ดีไหมแม่ก็จับเอาตัวพอยางมา
อืม
เอา
ตายตาย
เอา
ตายตาย
เอา
ตาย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 
อยากเขียนหลาย ตอนนั้นมันออกน้ำมูนี่เด้ ตอนนั้นมันออกน้ำมูนี่มันยับไปเอาเราตัวเนี่ย พี่น้องแล้วเบิ้งปลา บัดนี้หมอกอุ้มคุ้มอิ่มคิมอยู่
สะพานสองอัน
หมอกอิ่มคิมอิ่มคิมอยู่
หุ่นหุ่น ใช่หุ่น
บ่มีโอ้นั่นมันเกิดโอ้มันเกิดไปเบิดตัวนี่แม่ยอมตอนนั้นมันเกิดบ่นี่ล่ะมันเกิดบ่นี่ล่ะพี่น้อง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 บัดนี้
อืม
เออแสดงว่าพี่ช้อยไม่ได้มาทางนี้แน่ๆเลยมันเกิดไปพูน ทางพูนมันก็เกิดได้ยอม แล้วว่าทางพูนมันเกิดเกิดเดี๋ยวเขาเก็บทางนี้ก่อนเก็บทางนี้มาพี่มาพี่มาพี่ พี่ โอ้แมนติอันเนี้ยอันนี้แมนบ่เนี่ย
ไหน
บ่แมนพุ่นพุ่นเดี๋ยวสิพาเลาะไปทางพุ่นแต่ว่ามันบ่เกิดมันก็บ่เกิด
อืม เป็นบ่มาน้ำเฮาสิ
เราสิเตรียมของเฮ็ดข้าวกับข้าวกับน้ำนั่นนี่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 
เก็บแล้วบ่
ยอมยอมมันคือบ่ถ่ายยอมมันคือบ่ถ่ายคลิปยอม นี่มาหามึง
ไปถ่ายหลายๆดอกดอก
เอากล้องมึงมาถ่ายตี้ล่ะ
บ่สิไปถ่ายหลายๆดอก
พี่น้องพี่น้องเห็นไปพี่น้องเห็นไป พี่น้องเห็นเห็นเห็ดเผิงไป
เออ
เอออียอมบ่เคยเห็นพี่น้องป้องไปแต่ว่าปีนี้ยายบุญเนี่ยว่าลุยคักแล้วว่าเท่าไปเก็บเห็ดนี่ลุยคักแล้วว่าเท่าเนี่ย เห็นบ่ เห็นบ่มีขาบักแง่เลยพี่น้อง เอา เก็บสิเป็นผู้ไทย งอว่ากูไปน้ำแน่ว่าสันกูบ่เคยเก็บ <laughs> ระวังระวัง
อ่าปาดขานี่บ่บ่
เอาเลยนั่นล่ะ เออปาดไว้อย่างสั่นละเพราะว่า
อืมเป็นพัน
ปีรุ่นให้มันเป็นพันธุ์อีก เป็นเสื้อของมัน
อืม
ไปไปบนไม้บัดนี้ไปบนไม้
ฝนตกมันสูงมันนะ
มาว่าพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบมาถ่ายคลิปมาเร็ว ตรงนี้ได้ดอกหนึ่งนี่ แล้วพี่เจี๊ยบทางนู้นได้เดินไปดูไหมล่ะ มันที่มันมันออกกินตรงนี้ เดี๋ยวจิไปอยู่เดี๋ยวจิไปอยู่
ถ่ายหลายๆดอก
โอ้นู่นน่ะพี่เจียมดูอะเต็มเลยไหนไหนดอกไหนที่ว่ามันเป็นนั่นน่ะ
อืม
เป็นเลขนะ
ที่มันเป็นเลขอ่ะ
นี่ดอก
พี่น้องระเบิง มันกำลังจิงอกอีกก็มีได้นี่พี่เจียม
แต่มันงอกแต่มันก็จะงอกอีก
พี่น้องระเบิง ป๊า ดระเบิงดอกนี่มันก็จิงอกจนมัน ป๊าดดูอะดูอะเน่นปึ๊บจะเป็นตะหวานใช่ปะ
อืม อืม
<laughs> ยังเก่งหวานเลย พี่น้องเอ้ย ระเบิงระเบิงเดี๋ยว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 ทายก่อนทายก่อนทายยอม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 ป๊าดพี่เจียมดอกนี่แหม่
ปาดเลย
ปูด ดูว่า อะเร็วเร็วเซฮัลโหลว่ะเร็ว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 
ก็เดียว มาจากหลังรถยูทูบ
ดูว่าดูว่าดูว่าโอ้ยพี่น้องป้องไปเอ้ย
นอนลง โยกมันขึ้นมา
พี่น้องระเบิงระเบิงระเบิง
อ้าวน้องสาวมาน้องสาวคนงามมา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอ
เออวันนี้วันนี้เลิกงามยามดีจะมาเก็บเห็ดเด้บัดนี้นะพอดีเห็นพี่เขาแบบมาว่าน้องกำลังจิงอกบัดนี้โอ้ก็เลยมาเลยทุกคน
นี่ นี่
บัดนี้นะเพนพี่เจียมเพนมา
ใหญ่เลยนี่
ไปเอาตรงสามดอกสี่ดอกนู่นนะ โอ้ยเอาดอกน้อยๆอย่างงี้ไม่ต้องเก็บนะนี่นะ
เออ อืมเอาไว้วะ
ไอ้ไม่ต้องเก็บนะเอาไว้ก่อน
มาเก็บเอาโลด
เอาไว้เก็บพี่เจียมเอาไปเก็บวันหลัง
นี่
ป๊า
มันใหญ่ไว้เนาะ
ด เมื่อวานยังไม่ใหญ่เท่านี้ใช่ไหม
มันงอกวันเดียว เมื่อวานนี่ก็เมื่อวานนี่มันซ้ำนี้ยังวะ
อันที่สามดอก พี่เจียมอันที่สามดอกนะมันจิเถ่าด้วยนะ
มันเดี๋ยวมันจะเท่ากันเลย
เมื่อวานนี่ถ้าถ้าเก็บเมื่อวานจิพอดีนะ
ดูเราพี่เหยียบมันวะ
อย่าไปเหยียบมันนะเอาไว้มันใหญ่นะ
นี่นี่เดี๋ยวมีเหล็กนี่เห็นไหมนี่
ป๊าดพี่เจียม
นู่นนู่นนู่นอยู่ตอน
เราเบิ้งยอมยอมยอมมาเบิ้งอันนี้เราเบิ้งที่ปีเตะแปะอยู่นี่มาเริ่มเราเบิ้งแล้วพี่เจียมในป่านี่เห็นไหมนะเมื่อวานนี่นะ
เห็นแต่มันดอกนี่น้อย
อู้ยวันนี้มันบานแล้ว
มันเกิดก่อนมันกับบานก่อน
โอ้หนุนไปหนุนไปหนุนหนุน
พูดเอานู่นเอาดอกป๊าดยอมยอมยอม
นี่นี่สามดอกนี่บานแล้ว
ยอมสามดอกนี่นะนี่นะนี่นะ เปิดเมื่อวานนี่เพิ่นชะนี่พี่เจียมเหยียบเมื่อวานนี่แน่ๆเลยนี่นี่นี่
อืม บอนี่ดอกเหยียบอยู่นี่
นี่นี่เห็นไหมนี่นอนจงงองอยู่นี่ แสดงว่าไม่ดูแต่เมื่อวานนี่นะนี่นะ
<laughs>
ถ่ายดอกใหญ่ๆนี่นี่นี่
โอ
เออ้
ยพี่น้องป้องไผ่เห็ดนี่ยังออกลงฤดู
เดี๋ยวก็ออกอีกสองวัน
โอ้พี่เจียมมันจนมามันเจแล้วนะพี่เจียมเหลือไว้นะ อันนี้สามดอกนี่จริงๆนะถ้าเก็บเมื่อวานจะพอดีกินเลยนะ
เมียนอยู่
วันนี้แก่แล้วนะนี่นะแต่ก็ยังกินได้อยู่
นี่
ฝนบ่ตกถือค่ะฝนตกถือมัน
พี่น้อง
คนชำนาญเฮ็ด
จะ
พี่น้องเอ้ยฉันคิดว่ามันเฮ็ดอะไรฉันกลัวจะกินไม่ได้ฉันก็เลยให้น้องสาวคนงามมาดู
ดูดูไปเหยียบนะดูนะเมื่อวานนี่นี่น่ะนะ
เออเห็นเราเหยียบเมื่อวานนี่เลยนี่
โอ้ยพี่เจียมก็ได้เนาะไปเหยียบมันเนาะ
นี่อันเป็นเลข
อีนั่นน่ะก็เดินไปเหยียบดอกน้อยมันซะ พี่เจียมมันเป็นเก้าหรือเป็นเจ็ดหรือเป็นหนึ่งนี่
เจ็ดเลยเต็มๆมัน
เจ็ดนี่
อืมเจ็ดไอ้เจ็ด
อันอันล่างนี่ปีเป็นสี่เลยนะนี่นะเจ็ดสี่นะนี่นะ เจ็ดสี่นะนี่
อืม
เจ็ดสี่แน่ๆเลยนี่ทุกคนดูเอาเด้อนี่ ดอกที่ว่ามันเป็นเหตุเป็นเลขนี่
อืม
เนาะแต่ตัวนี้มันเป็นศูนย์อาจจะเป็น ถ้าดูดีๆตรงนี้มันเป็นขีดนี่
นึกว่ามันออกมาเป็นขีดได้ไง
ไหน
นี่มันเป็นขีดเป็นขีดมันเป็นเก้าก็ได้
กันยังวะ
ทุกคนมันเป็นเก้าก็ได้แล้วอันตรงนี้เล็กๆนี่เป็นศูนย์นะ อาจจะเป็นเก้าศูนย์สี่หรือเจ็ดศูนย์สี่นี่ศูนย์นี่นี่พี่เจียมมันทำ
ดูอย่างหนึ่งก็ขึ้นหนึ่งเนาะขึ้นหนึ่งสี่เนาะ
ใช่ ดูจังนึงมันจะดูได้เป็นเจ็ดศูนย์สี่หรือหนึ่งศูนย์สี่นี่นี่สี่แน่ๆเลยนี่
คือเลขหนึ่งเนาะ อืม
อันนี้สี่แน่ๆเลย อ๋อ
นะดูเอาดูเอามีโชคก็ดูเอา
ปุ่นดอกเห็ดตั้งตรงวงเต็งเมียงอยู่
ของ เห็นธรรมชาติอยู่
ยอมเอ้ยมึงเคยถ่ายมึงไม่เคยเห็นมึงถ่ายเอายอมถ่ายไปให้ไทบ้านมึงเบิ้งเนี่ยโอ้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 ย เห็ดอีหยังจะมาเกิดลงหรือดีมึงฮะนี่ ไม่ต้องข้ามมาเลยนะสมุนนะไม่ต้องข้ามมา พี่น้อง
เฮ็ดผมก็งอกกระเบน
ฮะ
เฮ็ดผมของเดิน
ทางไหน
ตะวันออกกอไผ่ที่ไปกิ้วมานั่นแหละ
ว้าย
ไว้เมื่อวาน
ออกนี่
ไม่จะดอกใหญ่
นี่เดี๋ยวไปเก็บ ยอม
ไปเฮ็ดแตก
เห็ดแตกซ้ำเอ้า ได้เวลาลงลุย
มันดอกหน่อยก็มาเก็บเอามาเก็บเอารถนี่
มามาเดี๋ยววันหลังที่มาเนี่ยอันอันอันไหน
นี่นี่
ฮะ
เจ๊
แล้วเหยียบเจ็บเอาโลดมันนั่นแล้วอันนั้นน่ะ นี่นี่พี่เจียมอันนี้เขาจะไม่เจ็บ เขาจะเหลือไว้นี่นี่
ไหน เออสมันนี่
นี่เขาจะไม่เก็บเขาจะเก็บ
อืม
เขาจะเก็บอันไหนที่มันใหญ่ แต่อันนี้มันมันนั่นเดียวว่ะ
ไว้กับบ้านเนาะ
มามาเก็บที่นี่ เออมันมีสมบูรณ์ได้เลยพี่เจียมเพราะว่ามันเป็นหนานี่นะ โอ้แล้วอันนี้ทำไมมาเหยียบหรอคะคุณพี่ขา
ยังไม่เก็บ
ตัดขาไว้
มันเก็บนะ
เก็บเก็บ นี่ละดอกหนึ่งอะ ดอกนี่ทำไมไม่มองมันล่ะ
ขึ้นไม้ต้นนั่นแหม่เมื่อวานมึงไปเห็น
นี่
เออ
ดอกนี่เนาะมาตัดขาไว้ขา
อืมได้เด้ว
ตัดขาไว้
ไหนเอาแล้วไงนี่เดี๋ยวในตะกร้านี่ก่อนเขานี่ พี่จ้อยเขาว่าจะเดินไปทางนู่น ไปดูยัง เราพี่เจียมมาดอกเอเอเห็ดขม
นี่เฮ็ดผึ่งขมนี่น่ะนะตะวันออกกอไผ่ที่น้องเดินมาน่ะน่ะงอกอยู่นั่นแหละเห็นเมื่อวานนี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปจะไป
ตัดบ่
เออเห็นเมื่อคืนนี่เขาเดินไปนี่เขามาส่องร่อง
เนี่ยอันอันดอกน้อยๆนี่เขาจิ
อันใหญ่นั่นน่ะอันนี้หนอดเก็บไป
เอาไหม
เก็บไปมัดหลวดเลย
นอมันนี่มันเกิดใหม่นี่
คือมาจงไว้ไอ้
เดี๋ยวมัน
เลยเหรอไปจะได้ไปกินกันที่
ไปเลย
เก็บนั่น ไว้ให้ขายไปให้กินได้นี่
ตายตายตายพี่น้องบัดนี้หลังจากที่ว่าเราไปเก็บเห็ด
ไปเด้อสิเด้อคลิปนี้
ไปเก็บเห็ดผึ้งหวานมานะคะทุกคนไปเก็บเห็ดผึ้งหวานมาแล้ว
หาเราก่อน
เฮาก็จะมายางหาเก็บเห็ดขมอีกได้บ่นี่อืมสิมายางเห็ด
บ้านมีมีมีละกอไหมล่ะ
ไม่มีไม่มีเดี๋ยวจะเอาเองดอกอืม
ละกอหลาย
จ้าจ้าไม่เอาเยอะเอาพอได้กินเดี๋ยวจะมาบ่อยๆรู้ว่าเห็ดออก
นี่นี่นี่บนมันมันมันมาออกตรงนี้อีกนี่
น่าจะไปหาไปนู่นแหละนี่หาไปหมดนั่นแหละ
ผมกำลังขึ้น
แดดออกมันสิเกิดนะคะบน
ทุกคนจ๋า เห็ดเกิดค่ะเห็ดเกิดมีเห็ดเกิด อ่ะหลังจากที่ว่าเราไปเก็บเห็ด ผึ้งหวานมานะคะนี่นี่เห็ดผึ่งเห็ดผึ่งหวานนี่เขาไปเก็บมาแบบนี้ เขาจะเก็บเห็ดผึ่งขม มาลุ้นกันว่าจะได้เยอะไหมมีนะคะเบิ่งดูดูน้องหมามานั่งเฝ้าทุกคนดูน้องหมาสี่ห้าตัว เอาเก็บลุย
ด้วยมัน
นั่นแหละเดี๋ยวไปเดี๋ยวเก็บไปนู่นแหละอุ้มมีถุงมาใส่ไหมล่ะ
อ่ะ ใส่น้ำกันแล้ว
เออใส่ไปเลยใส่ไปใส่ไป มามาเก็บมาทางนี้เก็บมาทางนี้
มันบานแล้วมุน
อืม
นี่เราไปไป
อีนางนี่บ่เคยได้เก็บเห็ดพี่น้อง
อุ้ยนี่มัน แย่แล้วครับ
อันไหนเอาได้ก็เอานะเอาไม่ได้ก็ให้มันเป็นเสื้อ
อะไรมันเป็นเสื้อ
ทุกคนระเบิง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 ทุกคนระเบิงนี
นี่ล่ะยี่หน่อยพาไปตอนนั้น้
้ โอ ย
ทางป่าบ้านนั่นมันมันบานโอ้ย
ทุกคนจ๋า เออ กิ้งกือนะอยู่ข้างล่าง อันนี้ถ้ามันนั่นแล้วก็เอา บ่เอายอม
มันขึ้นบ้านแล้ว
เอาบ่
นี่เอาแต่จังสีอันนี้นั่นแล้ว
เอาไหม เนาะอันนี้มันเฟื่องแล้ว
อันนี้ได้อยู่
เอาไว้มันเอาไว้เป็นเสื้อซะ
นี่ล่ะไปป่าอยู่ข้าบ้านนั่นบานจังสีล่ะ
อืม อืม
มันบานแห้ง
อืม ขามันเอาโลดขามันน่ะมันกินได้ขามันน่ะ ปูนดอกหนึ่งดอกนั้นเอาเราไป จ้าจ้าเดี๋ยวจะหาไปนู่นเลย
นี่นะว่า
อืมอืมอันนี้เอาไว้มันเป็นเชือก ทุกคนทุกคนทุกคน
นี่ก็เอาไว้นะ
อืม มันจะเกิดไปเบิดแล้วนี่
มันขึ้นล่าดำๆ
พุ่นน่ะยอมอยู่ในน้ำพุ่นก็มีเห็นบ่
หัวสักลงน้ำแล้ว
อืมพุ่นพุ่นพุ่นมันเกิดจะตะฟังไง
โอ้ยยามกี่ก็คือ นี่คือหลายแท้
มันเขกืนมันมากินเห็ด
มันไม่กินเห็ด
คนดูนี่ดูนี่ทุกคนดอกตุ่มๆ ตัดเอาขามัน
มันแดดออกมันเอามันสิเกิดฝนให้มาหัน
พูดอ่ะเกิดหอดอยู่ในน้ำ
ไปอยู่ค่ะ
โอ้ยเฮาซื่อๆนั่นล่ะ พี่เจียมดูว่ามันเกิดมันเกิดหอดอยู่ในน้ำ
ฟังมันเด้อ
อืม
น่าวะ
บ่ น้ำดอกล่างเอา มันถือกน้ำ จะนะเอามาเคลียร์หามันกันนะ เอาไปฟังนั่น อันใดมันบานแห้งก็บ่ต้องเอาเอาไว้มันเป็นเสื้อ
มันดำ
มันจะเกิดอีกอยู่นี่
มันแดดร้อนๆนี่นะ
อืมอืมอืม จ้า อู้น้อยๆก็มียำน้อยๆเขาไม่ต้องเอาเด้อ
นี่นะซ้ำนี่มันดีนี่
ต้องเอาอืม นี่นี่กำลังเกิดเห็นมั้นี่กำลังเกิด
นั่นนี่กำลังดี
อืมตัดนั่นหลายอันนี้ เอาขามันอัวๆเนี่ยอุ้ยเพื่อนนี่เก็บเห็ดบ่เป็นวิดีป่ะ
หืมเอาไปยังไง
เอาขามันแม่เนาะขาอ่อนๆแม่ ฟังทั้งนั้นนี่ป่ะ โอ้พี่น้อง เอ้ย
ขอบน
อีหยังล่ะ
แนะนำ
อยู่ในน้ำตัวมันยุบน้ำมันยุบอ่ะ โอ้ยพี่น้องเห็ดจังไดมาเกิดยามนี่บาดนี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย เราก็บ่มายางมาเบิ่งเราก็ยากเพราะเราคือกันล่ะ
เอ้ยเราสิมีเวลาสิไปต้ม
อืม เบิ่งพี่น้อง
นี่ซ้ำนี่พอดี
โอ้ นี่เนาะ โอ้ยมันก็บ่พอละเอาตัดเอา ย่างเบิ่งอีกก่อนพี่น้องย่างเบิ่ง
ไปหาต่อเด้อที่นี่เด้อ
จ้าเดี๋ยวไปเองเดี๋ยวไปเองเดี๋ยวไปกันได้อยู่
<laughs> สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะบ๊ายบายขอบคุณพี่เจียมมากมายเลยที่เป็นไกด์พาเก็บเห็ดวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
<laughs> ครับขอบคุณครับยายบล
ตัดแล้วนี่
คนคน
เอาอ่างมึงดูแม่นเห็ดผึ่ง เห็ดผึ่งขมยังมาดอกไงแต่แอนลงสีดูป้าดดอกเป็นเห็ดผึ่ง เห็ดปันเด็ดผึ่งหวานนะโลดพี่น้องระเบิ้งระเบิ้ง ระเบิ้งนี่ ระเบิ้งขามัน ป้าดขาเห็ดผึ่งขมเนี่ยมันขาใหญ่ขาใหญ่ปืดระเบิ้งเอ้ย เอาตัดแผนกตัดขาแผนกเก็บโอ้แผนกถ่ายวิดีโอแบบนี้ พี่น้องระเบิ้ง เต็มกระตาแล้วไปหาอีก
ไปทางไหน
มันสุดบ้านแล้วเหรอแม่นบ่นี่
เออคือต้นน่ะ
โอ้โอ้โอ้สุดสิเข้าบ้านแล้วเหรอเบิ่งอีนางนี่ตัดขาเห็ดไปขาวโอ้เองแงะอยู่ อุ้ยแมง หาบดีก็บ่เห็นเด้ นี่เหรอเบิ่งขามัน
โอ้ไป ไปทางเขาอีหน่อยน่ะหายากคือหานี่
วาด อู้ เดี๋ยวบางยามแต่มางามเดี๋ยวบาง <laughs> ได้ยังสี่เบิดเนาะ คือสิโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่พี่น้องเลยเบิ่ง โอ้ยงามเฮียง งาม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 สรุปผลงานพี่น้องอันนี้แบ่งมาสามแบ่งแล้วได้นี่สามแบ่งแล้ว
อืม
สามแบ่งแล้ว นี่แบ่งที่สาม <laughs> ได้พอได้กินเลยเห็ดเผิงโอ้ยพี่น้องเราเบิ่งดอกมีแต่ดอกงามๆดอกโอ้โอ้ยโอ้ย
งาม มันบ่ทันได้บานปานใดไปเอาพอดีเลย
เออ ดอกน้อยๆก็มี
พี่
เออดอกน้อยๆก็ยังอยู่ ดอกน้อยๆก็ยัง บัดนี้สิไปเก็บสิไปเก็บบักบวบได้บัดนี้สิไปเก็บบักบวบมาแกงใส่ได้บัดนี้พี่น้อง งามคัก สามแบ่งแบ่งกันนี่แล้วก็ได้พุละแบ่ง โอ้ยโอ้ยกินลงไปบัดนี้
อย่าเล่นลูกอย่าเล่นมันจะให้
งามบ่ งามบ่เอาเคาะปึ้งปึ้งดูเคาะปึ้งปึ้งดู เคาะ
เอ้ยบุงดูปุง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 งามงามงาม้มีแต่ดอกงามงามปุงปุง
ดอกมันเบิ่งดูปึ้งปึ้งดู เอ ย ดอกงามๆ ข่อยแพ้คนอันนี้มันถือว่าหันคันหยาบหยาบขึ้นเพราะปันมักบักตำแย่ถือกระโลดอืม แพ้คนบักอันนี้
อย่าเล่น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 ้
สิไปเก็บบักบวบ เอ ยดอกใหญ่ๆงามๆเอาสิไปเก็บบักบวบไปแกงใส่ก็มานี่พี่น้อง
แม่เขาตอบแม่
พี่น้องพักกันออกมาหน้าได้บ่านี่ มาได้อัน มาได้อันบัก บวบเสียวไปแกงใส่เห็ดเผิงหวานได้ผักบุ้งยืดน้ำเสียวไปไว้จะกินกับตำบักหุ่งไว้จะลวกกินกับขนมเส้น แล้วเบิ้งบานนี้เอาคนไปใส่ละยอมโอ้คุณ อันแล้วเบิ้งบานนี่พี่น้องเอ้ยสูบน้ำใส่แล้วก็สูบน้ำออก สูบน้ำใส่แล้วก็สูบน้ำออกเพราะว่าหยังมาตีกันบ่สูบออก เขามันเกี่ยวบ่ได้ รถลงเกี่ยวบ่ได้พี่น้องเบิ้งเปียงคนน่ะล่มแลดแปดน้ำเด้นั่นน้ำเด้นั่น บัดนี้ก็คันบ่มีน้ำสิรถเขาก็สิหยุมรถเขาก็สิหยุมขึ้นหยุมขึ้นมาได้แม่นบ่ แต่ว่าคันมีน้ำบางซี่นั่น แม่นหยุมขึ้นมาได้เพียงก็บ่ออกหญ้าก็บ่ออก ปนกันเอเล่ มันก็ต้องแก้ปัญหาก็คือต้องสูบน้ำออก ให้น้ำบ่มีในเขาแล้วก็เวลารถเกี่ยวมันก็จะได้เกี่ยวได้นะทุกคน มันก็เลยเป็นปัญหาซะในบ้านเนี่ยเราเบิ่งดูเบิดทงเบิดซา เบิ่งเบิ่งพี่น้องเขาล่ม โอ้ยยายบนฮ้อนแดดไปไปเข้าบ้านมาพากันมาหาออกมาเก็บผักดูขวยสาง เบิ่งดูพุ่นน่ะโอ้ยเนาะเจ้าหน้าเอ้ย